ประเทศนิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ห่างจากประเทศอื่นๆ มากที่สุด ประเทศที่อยู่ใกล้ที่สุดคือประเทศออสเตรเลีย ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะใหญ่ 2,000 กิโลเมตร โดยมีทะเลแทมันกั้นกลาง ด้านประวัติศาสตร์ของประเทศนิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์นั้นเดิมถูกปกครองโดยชาวเมารี แต่มีนักล่องเรือชาวดัตช์ชื่อทวินเจดดาเปโด ได้ล่องเรือเลียบมาทางออสเตรเลียและได้พบกับเกาะนิวซีแลนด์เข้า และได้พบกับชาวเมารีที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นมิตร จึงได้ตั้งชื่อเกาะนี้ว่านิวซีแลนด์ จากนั้นชื่อเสียงของนิวซีแลนด์ก็เป็นที่รู้จักกันในยุโรป เพราะมีธรรมชาติที่สวยงาม เหมาะกับการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์มาก ต่อมากัปตันเจมส์ คุกได้ล่องเรือมาบ้าง แต่โชคดีที่มีคนบนเรือสามารถพูดภาษาไวทิงกิได้ จึงสามารถเจรจากับชาวเมารีได้ และพบว่าชาวเมารีนั้นเป็นชนเผ่าสายเลือดนักรบ จึงได้ตกลงแลกพืชพันธุ์กับอาวุธจากทางยุโรป และต่อมาเมื่อชาวเมารีมีอาวุธมากจึงสู้รบกันจนชาวเมารีลดลง ทางอังกฤษจึงได้ส่งคนมาทำสัญญาที่มีชื่อว่าสนธิสัญญาไวตางีขึ้น ทางด้านภูมิศาสตร์ ประเทศนิวซีแลนด์แบ่งออกเป็น 2 เกาะหลัก และเกาะเล็กๆ อีกมากมาย ตั้งอยู่กลางกระแสน้ำแบ่งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ปริมาณพื้นที่ของประเทศคือ 268,680 ตารางกิโลเมตร มีขนาดเล็กกว่าประเทศอิตาลีและประเทศญี่ปุ่นเล็กน้อย การเมืองการปกครอง ประเทศนิวซีแลนด์มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาและราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ประมุขแห่งรัฐคือสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง รัฐธรรมนูญของนิวซีแลนด์เป็นกฎหมายที่ไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร คือไม่มีกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งที่บัญญัติถึงระบบการเมืองการปกครอง การแบ่งเขตการปกครอง ปัจจุบันนิวซีแลนด์มีสภาภูมิภาค 12 แห่ง สำหรับการปกครองเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม การขนส่ง และสภาดินแดน 74 แห่ง ที่ดูแลด้านสาธารณูปโภค การสร้างถนน การระบายน้ำเสีย การอนุญาตการก่อสร้าง และเรื่องอื่นๆ ตราแผ่นดินของนิวซีแลนด์ ใช้โดยรัฐบาลแห่งนิวซีแลนด์ ประกาศใช้อย่างเป็นทางการโดยสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 5 เมื่อวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2454 และแก้ไขแบบตราเพิ่มเติมโดยสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง เมื่อ พ.ศ.
1999 ธงประจำชาติของนิวซีแลนด์มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า สีน้ำเงิน กว้าง 1 ส่วน ยาว 2 ส่วน มีภาพธงชาติสราชอาณาจักรที่มุมธงด้านบน ด้านปลายธงมีรูปดาวห้าแฉกสีแดงขอบขาว รวมสี่ดวง รวมเป็นรูปกลุ่มดาวกางเขนใต้ตามที่ปรากฏบนท้องฟ้าของประเทศนิวซีแลนด์ ดอลลาร์นิวซีแลนด์เป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของนิวซีแลนด์และบางส่วนของพื้นที่โดยรอบ เป็นหนึ่งใน 10 ของสกุลเงินที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลก ที่มีความแตกต่างของอัตราดอกเบี้ยที่ดี ช่วยให้สกุลเงินเป็นที่นิยมในหมู่ฟอเร็กซ์เทรดเดอร์ ดอลลาร์นิวซีแลนด์มักเรียกกันว่ากีวี เวลลิงตันเป็นเมืองหลวงของประเทศนิวซีแลนด์ อันเป็นที่รู้จักกันในนามเมืองแห่งสายลม ที่มีลักษณะเป็นเมืองท่าที่มีภูเขาพร้อมสถาปัตย์ทั้งเก่าและใหม่ที่ผสมผสานกันอย่างน่าอัศจรรย์ การแต่งกายของชาวนิวซีแลนด์ โดยส่วนใหญ่คนนิวซีแลนด์จะแต่งกายง่ายๆ สบายๆ ไม่เป็นทางการมากนัก เสื้อผ้าและทรงผมจะเหมือนกับคนประเทศตะวันตกทั่วๆไป แต่มีบางกลุ่มคนที่มาจากทางเกาะแปซิฟิก เอเชีย หรือตะวันออกกลาง ที่สวมเสื้อผ้าตามแบบของตน สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด เมืองควีนทาวน์ เป็นเมืองที่โอบล้อมด้วยอ้อมกอดของภูเขาและทะเลสาบวาคาติปู เต็มอิ่มกับวิวธรรมชาติบนกระเช้าลอยฟ้ากอนโดล่า เพื่อตรงปรี่ไปยอดเขาบ๊อบพีค สถานที่ต่อมา ไครสต์เชิร์ช ที่นักท่องเที่ยวจะต้องนึกถึงเมื่อมาเยือนเกาะใต้แห่งนิวซีแลนด์เลยล่ะค่ะ เพราะมีทั้งขนาดที่ใหญ่ที่สุด เก่าแก่ที่สุด และยังเป็นเหมือนประตูออกไปสู่เมืองอื่นๆอีกด้วย เราจะได้สัมผัสกลิ่นอายของเมืองโบราณอังกฤษ เป็นศูนย์รวมของศิลปะ วัฒนธรรม เทคโนโลยี และแหล่งทรัพยากรอันมีค่าไว้มากมาย